สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ 9 กันยายน 2568 เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ ชะตาอนาคตเพื่อไทย ช่วงนี้มีเรื่องให้ตื่นเต้นที่ต้องลุ้นแทบทุกวัน วานซืนก็ตื่นเต้นกับการลุ้นนายกคนที่ 32 ปรากฏว่านายอนุทินชาญวีรกูลเข้าวินไป เมื่อวาน 8 กันยายน 68 ก็ลุ้นกันอีกว่า อดีตนายกคนที่ 23 และอดีตนักโทษป่วยทิพย์ที่ชื่อทักษิณชินวัตรจะกลับมาฟังคำสั่งศาลตามนัดหรือไม่ ปรากฏว่าบินด้วยเจ็ตส่วนตัวกลับมาเรียบร้อยแล้ว ทำเอาพวกเกจิที่ชอบฟันธงหน้าจอหน้าจ่อยไปพอสมควร แต่เห็นข่าวบอกน้องเขยอดีตนายกและอดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ไปรอรับที่สนามบิน มีข่าวดีมาบอก มารอติววิชากฎหมายให้พี่เมียก็ไม่ทราบ วันนี้ 9 กันยาก็ต้องลุ้นกันอีก เพราะเป็นวันที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง นัดฟังคำสั่งจากผลไต่สวนพยานหลายสิบปาก ในเรื่องป่วยทิพย์ชั้น 14 ของทักษิณ ตรงนี้ต้องย้ำเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องกันว่า ในการพิจารณาของศาลกรณีนี้ไม่ได้เป็นการพิจารณาคดี แต่เป็นการพิจารณาในประเด็น การบังคับโทษจำคุกแก่นายทักษิณว่าเป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดของศาลหรือไม่ เพราะทักษิณต้องคำพิพากษาให้รับโทษคุกรวมระยะเวลา 8 ปี จากคดีทุจริต 3 คดีคือ คดีทุจริตที่ดินรัชดาภิเษกจำคุก 3 ปี คดีหวยบนดินจำคุก 2 ปี และคดีธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้กฤษดามหานครจำคุก 3 ปี ทักษิณยื่นถวายฎีกาและได้รับการพระราชทานอภัยลดโทษเหลือจำคุก 1 ปี แต่พอเข้าเรือนจำปุ๊บ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ตรวจปั๊บบอกว่า ทักษิณมีโรค4โรค ได้แก่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ภาวะผังผืดในปอดจากการเคยป่วยปอดอักเสบ ความดันโลหิตสูง และกระดูกสันหลังเสื่อมในหลายระดับ ตกค่ำกรมราชทัณฑ์บอกว่า ทักษิณมีอาการนอนไม่หลับแน่นหน้าอก วัดความดันโลหิตสูง ระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำ แพทย์วินิจฉัยว่าทักษิณป่วยวิกฤต ส่งตัวไปนอนรอยัลสวีทชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ไปแล้วไปลับ ไม่กลับมาติดคุกเลย จนได้รับการพักโทษ กลับไปนอนจันทร์ส่องหล้า ประเด็นนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.สอบสวนแล้ว มีผลสอบออกมาว่า การกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลตำรวจ และผู้ที่เกี่ยวข้อง กรณีให้นายทักษิณพักรักษาตัวอยู่นานถึง 181 วัน ขัดต่อหลักความเสมอภาค และเป็นการเลือกปฏิบัติ อันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ได้ส่งรายงานให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตรวจสอบ เนื่องจากเข้าข่ายเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคล อันอาจเป็นการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ขณะที่แพทยสภาพิจารณาจริยธรรมแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ กรณีรักษาตัวของนายทักษิณแล้ว มีมติให้ลงโทษแพทย์3ราย เป็นการว่ากล่าวตักเตือน1ราย คือแพทย์หญิงรวมทิพย์สุภานันท์ แพทย์ประจำทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ผู้ทำหน้าที่ตรวจร่างกายผู้ต้องขังรับใหม่ และให้ใช้ใบส่งตัวประกอบการย้ายออกไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ ถูกลงโทษด้วยการว่ากล่าวตักเตือน กรณีประกอบวิชาชีพเวชกรรมไม่ได้มาตรฐาน ส่วนอีก2รายที่ถูกพักใบอนุญาตการประกอบเวชกรรม คือ พลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ครั้งเป็นนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ถูกพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม 3 เดือน ฐานให้ข้อมูลหรือเอกสารทางการแพทย์ไม่ตรงความเป็นจริง กรณีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน และ พลตำรวจโททวีสินเวชวิธาน นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม 6 เดือน เนื่องจากให้ข้อมูลหรือเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริง จากกรณีออกใบแสดงความเห็นทางการแพทย์2ฉบับ ซึ่งถูกไปใช้ประกอบการขอความเห็นชอบ ให้ผู้ต้องขังพักรักษาตัวนอกเรือนจำเกิน 30 วันและ 60 วัน นอกจากแพทย์ราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจที่สอบเป็นพยานแล้ว ศาลยังได้ไต่สวนพยานจากราชทัณฑ์อีกหลายปาก พยานเป็นกลุ่มแพทย์พยาบาลทั้งในสถานพยาบาลเรือนจำพิเศษกรุงเทพทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์5ปาก พัสดีเวรรองพัสดีเวรกลุ่มเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ที่พานายทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปที่โรงพยาบาลตำรวจและเจ้าหน้าที่ควบคุมเฝ้าหน้าห้องผู้ป่วยอีก9ปาก พยานในระดับผู้บริหารที่มาให้ปากคำต่อศาลก็เช่น นายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และโฆษกประจำกรมราชทัณฑ์ นายชาญวชิรเดชรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายณัฐธีทองปราดอดีตผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งเป็นผู้บัญชาการในช่วงเวลาทักษิณถูกส่งตัวเข้าเรือนจำการไต่สวนของศาลเน้นเรื่องการส่งตัวทักษิณไปรักษาตัวนอกเรือนจำว่า เป็นไปตามพรบราชทัณฑ์ปี 2560 และตามกฎกระทรวงหรือไม่ และการบังคับโทษรวมถึงการพิจารณาพักโทษที่มีกระบวนการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาโดยให้เปรียบเทียบกับการปฏิบัติกับนักโทษรายอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มสูงอายุ 70 ปี และการให้ความเห็นชอบในการขยายเวลารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจในช่วง 30 วัน 60 วัน 120 วัน และ 180 วัน ก็ต้องทำความเข้าใจในกระบวนการยุติธรรมอีกนั่นแหละ การบริหารโทษเป็นของกรมราชทัณฑ์ แต่การบังคับโทษตามคำพิพากษายังเป็นอำนาจของศาล ดังนั้นเมื่อสังคมมองว่าการบริหารโทษจำคุกทักษิณของราชทัณฑ์ ส่อว่าราชทัณฑ์ไม่มีการบังคับโทษต่อทักษิณให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาล จึงนำมาสู่การดำเนินการไต่สวนเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงและตรวจสอบการบริหารโทษว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ มีการจองจำตามหมายขังหรือไม่ ดังนั้นข้อมูลเรื่องเจ็บป่วยของนายทักษิณตั้งแต่คืนแรกที่ย้ายออกจากเรือนจำเมื่อ 23 กรกฎาคม 66 และช่วงที่พักอยู่ชั้น 14 นาน 6 เดือนจาก 23 กรกฎาคม 66 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 67 นั้น จึงเป็นข้อมูลสำคัญที่ศาลต้องการคำตอบจากแพทย์และเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ เรื่องนี้ศาลไต่สวนพยานรวม 31 ปาก ดร.วิศรุต เครืองามอดีตรองนายกขึ้นเป็นพยานฝั่งจำเลยเป็นปากสุดท้าย และศาลฎีกานัดฟังคำสั่งคดีบังคับโทษทักษิณชินวัตรวันที่ 9 กันยาเวลา 10 นาฬิกาคือเช้าวันนี้แหละ ศาลมีคำสั่งให้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพและนายทักษิณชินวัตรเข้าฟังคำสั่งด้วย ก็เมื่อ 4 กันยาก่อนถึงวันศาลนัดไปฟังคำสั่ง ทักษิณก็แกล้งทำให้มิตรและศัตรูเสียวด้วยการนั่งเจ็ตส่วนตัวว่าจะไปสิงคโปร์แต่ดันไปโผล่ที่ดูไบ จากเสียวทักษิณก็ทำเซอร์ไพรส์ต่อใครๆก็นึกว่าทักษิณหนีไปแล้วตามสโลแกนคุกมีไว้ขังหมากับคนจน แต่ที่ไหนได้ ทักษิณกลับเล่นบทนักเลงจริงพร้อมติดคุกจริงบินกลับมาบ่ายแก่ๆเมื่อวานเพื่อไปฟังคำสั่งศาลวันนี้ เห็นว่าศาลฎีกาที่สนามหลวงทางเจ้าหน้าที่จัดระเบียบจัดสถานที่รอรับแฟนๆที่สนใจจะไปฟังว่าศาลจะมีคำสั่งแบบไหนไว้เต็มที่ การที่ทักษิณกลับมาโดยมีคุกเป็นเดิมพัน เรียกเสียงฮือฮาได้มากทีเดียว วิพากษ์วิจารณ์กันไปในแง่มุมต่างๆนานา สรุปว่าการกลับมาฟังคำสั่งศาลวันนี้ ดีกรีความสนใจชาวบ้านชาวเมืองพุ่งพรวดชนิดประหลอดแตก ยิ่งกับพวกในคอกที่อยู่ในสภาพหมาหงอยด้วยแล้วเมื่อเห็นเจ้าของคอกกลับมาต่างกระดีกระดาเกิดความมั่นใจว่า นายใหญ่ไปได้ยาดีหมอดีมาแล้วแน่เลย วันนี้ นอกจากเป็นวันตัดสินชะตาทักษิณแล้วยังเป็นวันตัดสินชะตาพรรคเพื่อไทยด้วย ถ้าทักษิณคืนคุกเห็บจะแย่งกันกระโดด ถ้าทักษิณรอดคุกเห็บจะอยู่ซุกรอจังหวะ แต่ผมอยากบอกสสเพื่อไทยว่า ว้าวุ่นไปใหญ่ตราบใดที่นายสมศักดิ์เทพสุทินกับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจยังอยู่เป็นตัวเงินตัวทองของเพื่อไทย ยังไงยังไงพรรคก็ไม่อับจน ในเมื่อตัวนำโชคยังอยู่เลือกตั้งใหม่ก็ได้เป็นรัฐบาลอีกเชื่อเหอะ ดูพลังประชารัฐสิ ตอนสมศักดิ์สุริยะอยู่ พลังประชารัฐเป็นพรรคเลี่ยมทองไปเลยเห็นไหม แต่พอตัวเงินตัวทองออกจากพรรคเท่านั้นแหละพลังประชารัฐจากพรรคเลี่ยมเงินเลี่ยมทองกลายเป็นพรรคเลี่ยมตะกั่วไปทันที พูดกันตรงๆนะ เพื่อไทยนะแม้ทักษิณรอดแต่ดูจากที่นายกอนุทินคัดคนนอกมาเป็นรัฐมนตรีแล้วประเทศดูมีความหวังขึ้นมาสว่างไสว แล้วแบบนี้เพื่อไทยไม่กลายเป็นซากวัตถุการเมือง ที่รอการย่อยสลายหรอกหรือ เพราะเทียบกับรัฐมนตรีเพื่อไทยแต่ละคนที่ทักษิณเขี่ยขึ้นไปนั่งเก้าอี้ ไม่ใช่ตั้งเพื่อให้ไปแก้ปัญหาบ้านเมือง หากแต่ตั้งขึ้นไปทำงานผลาญเมืองกินเมืองเพื่อธุรกิจนายในการเมือง เนี่ย แค่นายกอนุทินขยับเพื่อไทยก็ไม่ต่างหญ้าที่ถูกก้อนหินใหญ่ทับไปแล้วก็แค่กระหล่อมกระแหลมแซมข้าง ที่หวังจะงอกไม่มีแล้ว คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ